สวัสดีครับ FC วันนี้ผมอยู่กับคุณแบงค์ธงชัยรักขุนแก้ว
สวัสดีครับ ผมแบงค์บุญห่อครับ
ใน
คลาสเอที่ต่อน้ำหนัก2 โล 2โล
สองโลวันนี้เนี่ยเป็นการป้องกันแชมป์
ใช่ครับ
ในรุ่นตลออวตาร เป็นยังไงบ้าง
แรงทุกทีมสนามนี้
ครับ
อยู่ที่จังหวะแล้วโอกาสครับ แรงทุกทีมจริงพี่ซ้อมกันมา9ทุกทีม
ครับ ของเรามี9เท่าไหร่
ที่ว่า 99อยู่อะพี่ยังไม่ได้ลงมากใช่ครับถ่วงน้ำหนักอะไรแล้ว
99 อ๋อ
แต่รันแรกอะวันนี้อยากได้ครับ10-0 10-0ก็ดีใจแล้วรันแรก
เปิดหัวขอเก็บ10-0ก่อน
ใช่
ทำไมประเมินเวลาไว้อยู่ที่ประมาณสัก10-0นะ
แท็กครับ แท็กฝุ่นมันเยอะครับลุงแล้วเวลาต่อเกียร์รถกำลังมันเยอะแล้วมันจะลื่นฝุ่น มันจะไม่อยู่พื้นเหมือนของห้า
เราได้มีการลงซ้อมเช็คพื้นแท็กแล้วใช่ไหม
ที่นี่เคยมาขี่แล้วครับ
อ๋อแต่ว่าในการแข่งครั้งนี้ยังไม่ได้ซ้อมเลย
ยังเลยครับ
ได้ยินข่าวเมื่อกี้เนี่ยสัมภาษณ์พี่ปุ๊ประชาสงเคราะห์ไปบอกว่า
2 เกียร์3 เกียร์
แต่ถ้าที่สนามเนี่ยคือไม่ได้ซ้อมเลยเพราะว่าเมื่อวานประกอบรถ run-in อยู่
ใช่ครับ
แสดงว่าสนามนี้เนี่ยจะต้องวัดกันที่หน้าเส้นอีกแล้ว
ใช่ครับ
มีวิธีการลดน้ำหนักยังไงบ้าง
เหมือนเดิมครับเข้าคอร์สกับแฟนครับกับเมีย
เป็นเทคนิคการลดน้ำหนัก
ใช่ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเอกอยู่กันที่บูธของเต้าหู้แปดเลี้ยว
ครับ
ที่สุดของโอ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าการสะบัดของ OKD
กำลังตามหาอยู่เลย
Left SD
ไม่ต้องใช้งานดูพี่ใช้งานจริงเลย
ให้ใช้งานจริงเลยเหรอ
ใช่
ตัวนี้เนี่ยเป็นการสะบัดของ OKD ที่เขาทำออกมา ปรับระดับได้ฮู้ลองปรับดูก่อน
โอ้โหใช้ได้
ใครที่แบบว่ากำลังหากันสะบัดไปใส่อยู่นะ รถพวกเองที่วิ่งประมาณ 200 กว่าเนี่ยอันนี้บอกเลยนะ ต้องซื้อไปใส่ เดี๋ยวเองเอากันสะบัดของ OKD ไปลองใส่คันนู้นด้วยนะ เพื่อความ safety นะน้องๆ
นี่เลยเขาเรียกว่าใช้งานจริง
อย่างวันนี้เนี่ยในการแข่งขันรุ่นตลออวตารคิดว่ามีทีมไหนบ้างที่คิดว่าน่าจะทำเวลาได้สูสีกับเรา
1ช่างเซมากรุงเทพ
แน่นอน
2ช่างเฮงสุพรรณ
แน่นอน
3ช่างพัดนครสวรรค์
โอ้โห
ใช่
มาครบเลย
หลักๆเลยใช่ครับ
ตอนนี้ทุกวันนี้ยังมีการแบบซ้อมหรือออกกำลังกายอะไรบ้างไหม
นานๆทีครับถ้าว่างๆก็วิ่งมั่งอะไรมั่ง แต่ถ้าซ้อมรถติดๆกันก็ไม่ค่อยได้ออก นอนเร็วอย่างเดียวครับ
แต่ว่าขั้นตอนในการลดน้ำหนักของบางแบงก็มีส่วนหนึ่งการพักผ่อนเร็วขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับพักผ่อนเร็วขึ้นตื่นเช้ากว่าเดิม